ป่ามันไม่ได้น่ากลัว แต่คุณรู้ว่าใครรออยู่ข้างใน บางคนฝันเพื่อนนี้ แต่กู ฝันเพราะถูกเลือก
กูยืนอยู่กลางป่าไม่มีแสงไม่มีเสียง มีแค่ลมหายใจกับเงาที่มันไล่เลียง งูตัวใหญ่เลยมาใต้รากไม้สายตามันไม่ใช่สัตว์มามองเหมือนรู้จักกูตั้งแต่ชาติไหนกูมอบหัวอยู่ใต้ขอนไม้เก่า กลัวจนเหงื่อแตกใจมันสั่นเบาๆ แต่ทันทีที่เธอปรากฏตรงหน้า ความกลัวทั้งป่ามันหายเหลือแค่ใจกูกับสายตา จากงูกลายเป็นคน
สวยแบบไม่ต้องอธิบายไม่ต้องมีเหตุผล เธอไม่พูดไม่ถามไม่อ่อน แต่แค่ยืนอยู่ตรงนั้นโลกทั้งใบกูยอม เธอไม่ถามว่ากูคู่ควรไหม ไม่สนว่ากูเป็นใครมาจากไหน แค่สายตาที่บอกว่ามานี่แล้วทั้งชีวิตกูก็รู้ว่ากูหนีเรื่องนี้ไม่พ้นอีกทีนางพญางูเลือกกูเป็นผัว ไม่ใช่เพราะกูดีแต่เพราะกูกลัวแล้วไม่ถอย ไม่ต้องพิสูจน์ไม่ต้องคอยแค่ยืนอยู่ตรงหน้าเธอก็เลือกกูทันทีนางพญางูมีพระที่วานเป็นร้อยแต่ตาเธอมองกูคนเดียวไม่เปลี่ยนไม่ถอย จากคนที่เคยหมอบอยู่ใต้เงาไม้วันนี้กูคือคนที่ถูกเลือกให้ยืนใกล้บัลลังก์ใจ
เธอพากูเข้าไปในถ้ำมืด แต่ความมืดครั้งนี้มันไม่กัดมันไม่ดูรอบกายเต็มไปด้วยพลังอำนาจแต่ใจกูกลับนิ่งกว่าทุกวันที่เคยพลาดเธอไม่พูดว่าลา แต่ท่าทางทุกอย่างมันชัดกว่าคำว่าลา ไม่ใช่ครอบงำไม่ใช่ล่ามโซ่แต่คือการบอกว่ามึงเป็นของกูและกูจะดูแลมึงเองแล้วเธอก็ปล่อยกูกลับบ้านชีวิตตบตีผู้คนเดิมถนนเส้นเดิมทุกย่าน
แต่กูรู้กูไม่เหมือนเดิมเพราะหัวใจกูทิ้งไว้ในป่านั้นตั้งแต่คืนแรกที่เจอเธอ นี่ฝัน หรือกูตื่นหรือกูแค่ยอมรับความจริงที่ฝืนถ้าความมืดคือราคาที่ต้องจ่ายกูยอมถ้ามันคือทางที่กูเลือกเดินไป ไม่มีใครบังคับกูเดินกลับเข้าป่า กูเลือกเองทุกก้าวทุกเชิดตา บันไดปูนทอดยาวขึ้นสู่บัลลังก์แบในออกมันเต้นแรงว่ากล้องทุกใบที่ดังกูเดินขึ้นเธอเดินลงมาอย่างนิ่งสง่าไม่ต้องเร่ง กลางทางเราชนกันโดยสายตาไม่ต้องมีคำสาบานแต่กูกับเธอรู้กันทั้งป่ากอดกันตรงนั้น ไม่ต้องมีพยานไม่ต้องมีพิธีแค่อ้อมแขนที่บอกว่ามึงกลับมาแล้วที่ของมึงจริงๆนางพญางูเลือกกูเป็นผัวจากคนธรรมดาที่ไม่เคยเชื่อเรื่องโชคตาถ้าฝันนี้คือบาปหรือคือพรกูรับมันทั้งหมดเพราะใจกูเลือกไปแล้วไม่ขอถอยบางความฝัน ไม่ได้จบตอนเราตื่น แต่มันเริ่ม ตอนเรายอมรับว่ากูไม่ใช่คนเดิมอีกแล้ว